สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม การทำสาวของต้นมะละกอนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดิฉันกำลังจะเอาเชือกผูกต้นมะละกอเป็นบ่วงนะคะเพื่อนๆ ผูกเป็นบ่วง แล้วก็จะ ใช้ไม้อะค่ะ ดันขึ้นไปนะคะ ดันไอ้ที่เชือกบ่วงอะค่ะ ตรงที่ผูกอะ ดันขึ้นไป เนี่ยกำลังจะดันเลยค่ะ ดันขึ้นไปให้แบบให้สูงที่สุด เท่าที่จะสูงได้นะคะ ดันขึ้นไปจ้า เอาสูงๆเลย เนี่ยสูงสุดได้แค่นั้นแหละ ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ต้องการสูงกว่านั้นอีก เดี๋ยวต้องเอาไปผูกไว้ก่อน เพราะว่าที่ต้องการแบบดันสูงๆนี่คือ ดิฉันจะแบบตัดต้นมะละกอเป็นท่อนๆเพื่อทำสาวนะ เพราะว่าถ้าตัดไอ้ตรงที่จะทำสาวเลยอ่ะ ต้นมะละกอมันยาวไง เวลามันล้มมันก็จะล้มไปโดน ข้าวของเพื่อนบ้านที่เขาปลูกเอาไว้ข้างๆนะคะ ก็เลยต้องหาวิธีตัดทีละท่อน นิดๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวผูกเสร็จก็จะหามีด ไปตัด เดี๋ยวหามีดมาตัดก่อน กำลังหามีดไม่เจอ อยู่ไหนละได้ละได้เก้าอี้มาด้วย ใช้เครื่องทุ่นแรงเครื่องเสริมอีกต่างหาก ดูสิ ขนาดว่ามีทั้งเก้าอี้เสริม มีทั้งมีดที่ด้ามยาวๆ เนี่ยยังไม่ค่อยพอใจในความสูงอีกนะ ยังต้องการฟันให้สูงกว่านั้นอีก เนี่ยรู้สึกว่ามันจะยังยาวอยู่เลย ฟันจ้า ดูสิ ต้นมะละกอก็เหนียวเหนียวฟันเข้าไปจ้า ฟันเข้าไป ไปดูคลิปที่เขาทำเสามะละกอนี่แหละ รู้สึกว่าเขาจะทำง่ายง่ายนะ คืออีกมือนึงอ่ะเขาจับต้นมะละกอ อีกมือนึงอ่ะเขาจับไอ้มีดฟันชึบเดียวอ่ะจบ แต่ของเราดูสิ โอ้โห ยักแย่ยักยันดูสิ ต้นมะละกอรู้สึกว่าเหนียวเหนียวนะดูสิ พอเราจะมาทำของเราบ้าง <laughs> รู้สึกว่ามัน แบบ ยังไงอะก็คือมันยุ่งยากอะดูสิ ไม่รู้อะไรต่ออะไรมากอะเอามาเสริม ดู อ่ะ ไหนลองไปดึงสิ อ่ะ ไปดึงก่อนจ้า อ่ะ อ้าว เชือกขาดอีก ขาดตรงที่ต่อน่ะ เอา ไหนลอง ดึงใหม่สิ ว่ามันจะล้มหรือเปล่า หุยเลหุย หุยเลหุย หุยเลหุยเอาเร็ว เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะ ตัดท่อนที่สองนะเนี่ยท่อนแรก ผ่านไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ ตัดท่อนที่สองต่อ ยังมีลูกอยู่นะ นั่นน่ะแต่ลูกมันไม่ค่อยสวยละ ก็เลยคิดว่าจะทำสาวถ้าทำสาวเผื่อว่าลูกมันจะ สวย อ่ะตัดอีก เนี่ยขนาดท่อนที่สองนี่ยังยาวอยู่เลยนะ ฟันจ้าฟัน อดทนอดทน การทำเสาให้มะละกอต้นนี้รู้สึกว่ามัน โอ้โหต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่างมากเลย มันไม่ง่ายเหมือนที่ดูในคลิปเลยอะ พอมาทำของตัวเองนี่โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นดู อ่ะไหนลองผลักสิ ตอนตัดนี่ยืนตัดน่ะตอนผลักนี่ขึ้นเก้าอี้นะเนี่ย เอาผลัก มันยังเหนียวอยู่เลยนะ อ่ะยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ เดี๋ยวเอามีดมาฟันอีกทีสิ เอามีดมาฟันอีกรอบหนึ่ง ปอกปอกแป๊กแป๊กไป ฟันฟันฟัน นี่โยกอีกรอบ เฮ้ยรอบนี้รู้สึกว่ามันจะได้แล้วเนี่ยมันจะล้มแล้วเอ้ยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวมันล้มมาโดนบ้านอีก ลงมาก่อนลงมาก่อน ใช้ไม้ผลักไปทางอื่นน่ะ ใช้ไม้ผลักไปด้านที่ มันล้มลงเมื่อกี้นี้ หาไม้เจอเปล่า เจอแล้ว โดนมะละกอต้นมะละกอทับไม้เอาไว้ อ้าวดันดันจ้าดัน ไหนดันสิผลักไป เรียบร้อยท่อนที่สอง เนี่ย ต่อไปเดี๋ยวก็จะไอ้นี่ เอา เก็บลูกก่อน มีแต่ลูกเล็กๆดูสินั่นน่ะ ที่ตัดสินใจทำเสาให้ต้นมะละกอก็เพราะว่าลูกมันเล็กนี่แหละ ลูกไม่สวยละ เดี๋ยวไปตัดตกแต่งตรงที่เราจะทำเสาก่อนนี่เลื่อยก็เตรียมเอาไว้ละดูสิอุปกรณ์เยอะมากเลย ในการทำเสามะละกอต้นนี้ จ้ะ ไป จัดการเห็นไหมคะตอยังยาวอยู่เลยอ่ะกะว่าจะเอา ให้สูงประมาณเมตรหนึ่งอะค่ะ สูงจากพื้นประมาณเมตรหนึ่งอะกะด้วยสายตา เรื่อยจ้ะ เรื่อยไป ดู ไม่รู้อะไรต่ออะไรบ้าง ในการทำเสาครั้งนี้ เหนียวอีก ดึงยาก อีกมือนึงถือโทรศัพท์ถ่ายอีกมือนึงก็เลื่อยรู้สึกว่ามันจะยุ่งยากหน่อยดู เดี๋ยวไปด้านใหม่ก่อน เดี๋ยวไปเลื่อยด้านใหม่ก่อน เลื่อยรอบละ แต่ยังไม่ขาดเลย มันยังเหนียวเหนียวอยู่ลองอีกครั้งหนึ่ง ลองเลื่อยอีกครั้งหนึ่ง เลื่อยไปเลื่อยไป ถ้าเหนียวก็พอแล้ว เดี๋ยวจะใช้เวทมนต์ ช่วย พอเดี๋ยวเลื่อยหัก มันเหนียวก็ปล่อยเอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวจะใช้เวทมนต์ โอเค โอมเพียง หักเดี๋ยวนี้โอเค ได้ผลเวทมนต์ เนี่ยแล้วเขาก็ในคลิปเขาก็บอกว่า ให้เอาขี้เถ้าอ่ะ มาทาตรงที่เราตัด เขาบอกว่าเอาขี้เถ้าทามันจะได้ไม่เน่า ต้นมันจะได้ไม่เน่าเดี๋ยวไปเอาขี้เถ้าก่อน เนี่ยดูสิมีแต่ลูกเล็กๆไม่สวยด้วย เดี๋ยวเอาขี้เถ้ามาทา เอาขี้เถ้าทาให้ทั่ว ในคลิปเขาแนะนำนะบางคนก็ไม่ใส่นะขี้เถ้าอ่ะ แต่เราจะลองเอาขี้เถ้าใส่ดูเขาบอกว่ากันไม่ให้มันเน่า เดี๋ยวจะเอา ทาขี้เถ้าทั่วแล้วให้เอา พลาสติกมาครอบเขาบอกเอาถุงพลาสติกมาครอบ จะลองทำสูตรของคลิปนี้ดู ว่ามันจะได้ผลไหม โอเคครอบแล้วก็หาอะไรมามัดเป็นอันว่าจบ เป็นอันว่าจบในการในนี่ละ เนี่ย ดู ต่อไปก็จะเป็นแค่ตำนานแล้วมะละกอต้นนี้